เขียนการ์ดเองทุกใบ แอร์ภัณฑิลาเปิดภาพการ์ดแต่งงานใส่ใจทุกรายละเอียดอยากให้ออกมาดีที่สุดใกล้เข้ามาแล้วนะคะสำหรับงานแต่งงานของสาวแอร์ภัณฑิลากับว่าที่เจ้าบ่าวนักธุรกิจไอซ์รัชสิทธิ์โดยล่าสุดแอร์ภัณฑิลาได้เผยภาพการ์ดงานแต่งงานที่เสร็จแล้วพร้อมแจกจ่ายให้ได้ชมกันซึ่งเป็นการ์ดเรียบๆแต่สวยหวานมีลายดอกไม้รวมถึงเบื้องหลังการถ่ายภาพพรีเวดดิ้งสุดหวานและเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็สวยหล่อเหมาะสมกันมากๆยิ่งเห็นแบบนี้แล้วหลายคนก็ยิ่งบอกว่าตื่นเต้นอยากเห็นงานแต่งของแอร์ภัณฑิลาแล้วล่ะค่ะซึ่งเจ้าตัวก็ได้เขียนข้อความระบุไว้ในอินสตาแกรมส่วนตัวโดยบอกว่าการ์ดเสร็จแล้วแอร์กับไอซ์กำลังทยอยส่งอยู่นะคะเนื่องจากแอร์และไอซ์ได้คุยกันตั้งแต่แรกแล้วว่าอยากจัดงานแต่งงานเล็กๆที่มีที่นั่งให้แขกทุกท่านที่มาร่วมงานด้วยข้อจำกัดนี้เราจึงต้องขออภัยพี่ๆเพื่อนๆหากไม่สามารถเชิญทุกท่านมาร่วมงานได้เราสองคนต้องขอขอบพระคุณในทุกคำอวยพรและความเข้าใจที่มีให้เราสองคนล่วงหน้าเลยนะคะรายชื่อบนการ์ดเขียนมือทุกใบเพราะในทุกๆรายละเอียดมันคือความใส่ใจอาจเยอะไปบ้างน้อยไปบ้างในสายตาใครแต่เราแค่พยายามทำให้ทุกอย่างออกมาดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ภาพงานแต่งในฝันทั้งชีวิตของคนคนหนึ่งว่าถ้าได้แต่งงานเราอยากจะทำอะไรบ้างบรรยากาศเป็นแบบไหนภาพความฝันของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอยากให้รักเราในแบบที่เราเป็นนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ